สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ คนส่องป่า พ้อกันวันที่ 1 สิงหาคมพี่น้องมื้อนี้ พาเลาะป่าคือเก่าล่ะพี่น้องหาล่าเห็ด เป็นเห็ดรวมเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดเผิ่งทั่วไปล่ะพี่น้อง มีทุกเห็ดแต่ว่าบ่หลายพี่น้องช่วงนี้ หาลุ้นนำกันไปยาวๆพี่น้องร่วมเดินทางไปนำกันกับคนส่องป่า วันที่ 1 สิงหาคมพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังแหน่ ไปพี่น้องร่วมเดินทางไปนำกัน อ้าวพี่น้องพ้อกันอีกแล้วพี่น้องยามมื้อเช้ากับคนส่องป่า วันที่ 1 สิงหาคมพี่น้อง มากับยายเกดคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มามาเก็บเห็ดรวมมื้อนี้
เก็บเห็ดเผิ่งเห็ดรวมพี่น้องจักสิเป็นเห็ดหยังแหน่ละเลาะไปเรื่อยๆ ยายเกดพ้อแล้วพี่น้อง เป็นเห็ดเผิ้งเลือด โอ้ยังเช้าอยู่พี่น้องเอ้ยแสงกับบ่ทันปานใดเอ้าชัดอยู่ดอก เผิ้งเลือดพี่น้องเผิ้งเลือด ดอกยางสวยเลย ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง เอา ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆพี่น้องกับคนส่องป่า พ้อกันวันที่ 1 สิงหาคมมื้อนี้ พี่น้อง ยายเกดพ้อเห็ดนาแลอีกคือเก่าพี่น้องข้ามฮ่องมาแป๊บเดียว พ้อเห็ดนาแลแล้วเขาไปเบิ่งพี่น้อง งามบ่
งามงามมันจะงามงามเลย
พี่จะดอกงามอีหลีตัวนี้ ดอกกำลังจุ่มกำลังงะพี่น้อง
เนาะ เฮ้ยหมานหมาน
หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว
ขากันยาว งามแฮง
สุดยอดสุดยอด
ตอนนั้นเหลือเขาเก็บเนาะ
เขาเก็บก่อน พี่น้องอยู่ฝั่งพี่บัดนี้
กำลัง
กำลังเลย กำลังเป็นจีน้อย
เอา
เอา
เอาบ่ได้ <laughs> กันมาพอแล้ว
มันตัดใจหนีจากลำบากตัว
<laughs>
ต้องเอาซะก่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขายาวแฮง
ดอกกำลังพอดีเลยพี่น้องนี่
บ่ผิดหวังเนาะ
บ่ผิดหวังอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
เป็นตะหมานอยู่ ขึ้มแน่จักหน่อย
ออกไปผุนเนาะ ดอกงามคือกันตัวอยู่นี่
เฮ้ย ตัวนี้อยากบานแน่ทางมัน
บานไอ้หยังแถะมันเนาะไอ้หยังกัดมัน
เถา ทั้งเถาทั้งนุ่มน้ำกัน ออกหกเนาะ
ออกไปหุ่นเนาะ ว้าคือออกหกแท้
แค่
ในทางเอาพี่น้องเฮ็ด <laughs> ออกในป่าหญ้า ใครอยู่ในนี้มุมแจ้งดี
ไว้เนาะ
งามงามงาม
งามคือผู้เก็บนะ
<laughs> งามคือผู้เก็บเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย กันตัวนี้คืออยู่เสาคือผู้เก็บ
เขาเอาขนาด
โอ้ดูดีคักได้พี่น้องยายเกดนี่กับเฮ็ดนี่ ถึงใส่ถึงกัน ยายเกดพออีกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาทางโน้นบาดนี้ อาจสิหมู่บ่ใหญ่คือคลิปก่อนเด้อพี่น้องคนเก็บหลายคนเคลียร์หลาย เหลือหม่องละยอมแต่ก็พอได้อยู่พี่น้องมานอยู่ดอกงามอยู่
ขายาวดีเนาะ
โอ้ดอกสมบูรณ์ดีพี่น้อง อีกดอกนึง
พอได้อยู่ดอกกันพอทำ
พอได้พอได้พอได้ เอาไปเรื่อยๆเดี๋ยวกระมัน เดี๋ยวสองตา นั่นพี่น้อง รุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องเต็มบ่อตาไอ้หน่วยหนึ่งมื้อนี้ เอ้ดอกนี้ยางงามพี่น้อง ไปผุนก็มี
เออ
โอ้มันสมตองเว้ยแน่ล่มล่มล่ม
โอ้
ไอ้ยังกัดมัน
บ่มัน ฟังบ่สูง
กี่ดอกนึงพี่น้อง ถ้าคนบ่เคลียร์หลายได้เฮ็ดอยู่นี่
หลายแล้วเนาะ
แต่ว่ามันเป็นทางยางผ่านคนหูหลาย
คือเฮา
พุ่นเฮ้ยดอกหนึ่ง
ไป
พุ่นยางงามเลย
โอ้ ก็ได้อยู่ดอกกัน
นั่นยางงาม
โอ้ยได้มันมื้อนี้เต็มตาคือเก่าหั่นละ
มันคือเก่าล่ะพี่น้อง
จุ่มนี่อันนี้คนเหยียบเนาะ
คนเหยียบมันในทางพอดี
เออ เอองามงาม
ดอกพอดีแกงแสบพี่น้อง
โอ้ออกเวิ้งใหญ่อยู่ตัวนี่
เอา เราเก็บเราหาไปเรื่อยๆพี่น้องเดี๋ยวก็มัน เก็บมองละดอกสองดอกแล้วก็เจอหมูใหญ่บ่เจอหมูใหญ่กันได้เก็บเรื่อยๆก็ได้คือเก่าละพี่น้อง ลุยไปเรื่อยๆกับคนส่องป่าพี่น้อง นั่นเห็ดปวกพี่น้อง ยายเกดเบิ่งเบิ่งแม่นบ่
แม่นแม่น โอ้ยข่อยคือสิหมานแต่ว่าจะได้หาเห็ดปวกแล้วบัดนี้
อุ้ย โอ้ ดอกยางงามเลยคือดอกเดียววะ
เฮ้ยมันกำลังเยื่อนเลยนี่
โอ้
แสดงว่ามันมืออื่น
มืออื่นมีหลุ่นมีหลุ่นพี่น้อง
อุ้ยขา
อุ้ยขาไหม สุดยอดเลยดอกนี่
มัน
เคลียร์เบิ่ง
บอ
บ่เคลียร์เนาะ
ทำอื่นทำมาเอาไหม
พออีกบ่
เออสองสามดอกแถวนี้
ดอกงามตัวละ งามอยู่งามอยู่
พี่ข้างพี่อีก
อันยังแท้มันงามอยู่เนาะยังแข็งดีอยู่
โอ้แข็งดีเลยโอ้คือไปอยากออก โอ้
โอ้แข็งแข็ง หมานไปเรื่อยๆ
สร้างให้เท้าดินบ่
ขึ้นไปเบิ่งเฮ็ดกอห่มตะแบงหม่องเก่า
เออพี่ อุ้ยเกือบโอ้ยเกือบเหยียบ
แน่ แน่โอ้เกือบเหยียบ <laughs> โอ้ยอย่าเกดประจำได้เหยียบเฮ็ดพี่น้อง
โอ้
มันก็เป็นตะเหยียบอยู่ใต้ตอง
เออ
บ่เห็นมัน
อุ้ยเนาะ
โอ้ยางงามตอนนั้นนะ พูน
บ่ค่าตะเบิงดอกนั่นพัดอยู่ผีเว้ยไผสิหู
เลี้ยงเสียดอกหนึ่งเนาะ
เออ
หน้าแร่
งามเด้อพี่น้อง
หน้าแร่หลังแหล่พี่น้อง
มัน
หมูบ่ใหญ่แต่ว่าก็พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่ คันคือดอกนี่ของแจมนี่
เล่งได้ดอกนี่แล้วก็สิเหยียบ
จุ่มยางงามเลยพี่น้องตัวนี้
เออ โอ้ยหาดีๆได้เด้นี่
มันอยู่ใต้ตอง
เออ
หาดีๆดอกงามคือกันได้ยังแข็งอยู่เนาะ
ชูแข็งแล้วเนาะ เฮ้ยขาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อสุดยอด
ฝนตกเด้อีหยังเอาอยู่บ่เฮ็ดหูนูน
อู้เอาเฮ็ดหูหนูหวาน
เออ
เต็มคอนเลย
แซ่บคือกันเด้อพี่น้อง
แต่คือการ
เก็บเบิดทุกเห็ด
เอาไปย่ำ
เออไปแม่นตัวละไปย่ำแสบเด้
ย่ำแสบ
แกงกระแสบเห็ดอันนี้ โอ้งามเนาะ
พี่น้องเห็ดเกดพอเห็ดกอเป็นเห็ดกออีกชนิดหนึ่งพี่น้องเห็ดกอนาแห้ง โอ้ยดอกยางสวยเลยพี่น้อง ดอกไข่กันกับเห็ดนาแหล่แหละพี่น้องแต่ว่ามันคนละสี โอ้ยย่างงามเลย ดอกกำลังงุ่มๆเนาะ
ต้นนี้จีมัน จีหน่อย
จีหน่อยพี่น้อง ห้อยเขาเคลียร์เห็ดนี่ละ
มันออกเป็นหมู่คือกันก็เห็ดหลังแหละ
ออกเป็นหมู่บางปีนั่นโฮมเดียวเต็มตาเห็ดตัวนี้
สวยสวย
นั่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง ไปเรื่อยๆกับมันเองพี่น้องเดินทางไปเรื่อยๆกับคนส่องป่าพี่น้อง เก็บสารพัดเห็ดละพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องนี่เกตพ่อเห็ดผึ่งไข่หรือว่าเห็ดผึ่งขาวพี่น้อง โอ้ยย่างงามเลยพี่น้อง ผึ่งขาวพี่น้องผึ่งขาวแกงแสบคือกัน
หวานเด้อหอม
สารพัดเห็ดละพี่น้องมื้อนี้คนส่องป่าเก็บทุกเห็ดที่พ่อพี่น้องมื้อนี้ อ้าวร่วมเดินทางกับคนส่องป่าไปเรื่อยๆพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ยามมื้อเช้าหมอก เป็นฝนตกลิ่นๆพี่น้องตกบ่แห้งดอก ตกเป็นคือหมอกพายุเข้า บรรยากาศเป็นตาเฮ็ดปวกออกพี่น้อง พอละโงกจุ่มนึงพี่น้องเป็นละโงกเหลือง ก็มีจุ่มเดียวพี่น้องเอ้ยคือเป็นจัน
มันกำลังมองนี่
ปกติบริเวณนี้ออกหมู่ใหญ่ได้เนาะ
โอ้ยเป็นโลพุ่นแล้วนี่
หมู่ละเป็นโล นี่คือพอดอกเดียวมันเยื่อนบ่
มันเยื่อนมันเยื่อนเฮ็ดปัวบ่ออกก็เฮ็ดละโงกนี่ละ
หารุ่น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 พี่น้องรุ่นมือต่อไป อ๋อพี่น้อง ละโงกพี่น้องโอ้จนได้บานมานี่ ละโงกเหลือง โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง คือมีสามดอกเนาะ คือบ่มีจูมเนาะ อ่ะปล่อยไว้นี้แล้วพี่น้องให้มันเป็นเสือต่อไปเบามันดอก เฮ็ดหยัง
เฮ็ดของแดง
ผึ่งแดงบ่ ให้ขับไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ผุนพี่น้องผึ่งแดงดอกเดียวบ่ คือมีดอกเดียวเนาะ
ดอกเดียวก็งามอยู่
อ้าวงามอยู่พี่น้องผึ่งแดง
ขาเน่า
ผึ่งแดงขาเน่า มักขาเน่าเพิ่นนี่ อ้าวมันขึ้นเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เป็นสารพัดเห็ดล่ะพี่น้องเห็ดดินเห็ดดอกเห็ดเผิงทั่วไปนี่ล่ะพี่น้อง เก็บทุกเห็ดพี่น้องมื้อนี้คนส่องป่า ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆพี่น้องลุ้นไปยาวๆมื้อนี้ กับบรรยากาศครึมๆพี่น้อง
มาเด้อพี่
ครึมฟ้าครึมฝนพายุเข้าพี่น้องเป็นดีเพรสชันเข้ามาทางเวียดนามคาดว่ามื้อแลงอาจสิหนักบ่จักคือ พออีกบ่
สมัยตะกี้นะเนาะ
มันบอกแดงมันออกเหลืองเนาะ
สมัยตะกี้โอ้ยขาเป็นโกนพี่น้อง
นั่นละความสีเหลือง สมัยตะกี้โอ้ยเอาเป็นตาเลยพี่น้องผมนี่ปีนี้บ่ค่อยออกดีปานใดเห็ดผึ่งแดง นะพอดีแห่งยาเกตพออีกบ่ ผึ่งแดงคือเก่า
น้ำอุ่ม
จังสียังไข่พี่น้องนี่โอ้ยอย่างงามเลยตัวนี้
ตะกี้มิตรรุ่นนี่ละปีกายปีก่อน
ปีกายปีก่อนนี่มีแต่รุ่นนี่ได้เป็นตาพี่น้องห่มนี่ ปีนี้ออกบ่ปานใด แต่ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องที่ละดอกสองดอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ นั่นเขาว่ามันเถ่า เห็นบ่ <laughs> เนี่ยเขาไปเบิ่งพ่อใส่ได้บ่ ใส่ได้บ่เขาว่าหมดตอมันซื่อๆ
หมดจอมัน
นั่นมันยังใส่ได้อยู่
บ่เอาดอกให้เป็นเสือซะ
บ่เอาหรอก ปล่อยเป็นเสือต่อไป
แล้วหมดบ่จอ
พี่น้องเห็นบ่พี่น้องพุ่น แนมไปเหลืองๆอยู่พุ่น คิดว่าเป็นเห็ดละโงกแล้วพี่น้องไกลๆพุ่นเดี๋ยวเขาไปเบิ่งพี่น้อง นั่นบ่ผิดคาดพี่น้องแม่นอีหลีเอ้ายายเกดอยู่ไส มา
โอ้เนาะ
ละโงกละโงก โอ้ออกบ่หลายพี่น้องละโงกก็ได้
มันเนาะ
แต่ก็ถือว่ามันอยู่ดอกพอมันเพราะ จริงๆแล้วมันเบิดฤดูมันแหละละโงกนี่
แต่ว่าปกติวันแม่สิงหาลังปี
มันเคยออกหลายเด้เนาะ
ออกหลาย
ช่วงวันแม่ มันมีปีหนึ่งช่วงวันแม่มันออกคัก แน่
มันเปื่อยเนาะ
เปื่อย
ฝนตกเว้ย
ขีมลงเลิก
หากไปพี่น้องเอ้ย โอ้ขี้ดินขนาดเลย งามตัวละเนาะ
อ้าวเบิดพี่น้อง
หาดอก
ได้หาดอกได้หาจูมเอารุ่นไปเรื่อยๆพี่น้อง เพิ่งเลือดบ่
ไม่ต้องเลือด ออกมองละดอก
ดอกงามอยู่ตัวละพี่น้อง
ปกติออกหมู่ใหญ่เด้มันบ่ทันออกบ่ มันเยื่อนเนาะ
บ่ปีนี้มันเป็นยังไงดอก พวกเห็ดผึ่งนี่ ออกหมู่บ่ใหญ่ปีนี้
ตีละพุ่น
โอ้ย
โอ้ยขาพี่น้องเอ้ย
ขา
ปกติหมู่ใหญ่นี่นี่
มันเป็นน้ำสภาพอากาศ
ดอกเดียว
พึ่งหยังทางนั้น
เห็ดเพิงขี้ข้วยเห็ดเพิงติ้วนี่ละ
เห็ดผึ่งติ้ว
เออ
เอามาเอาเห็ดผึ่งแน่หน่อยก่อนนี่ เด้อพี่น้องให้เบิ่งเห็ด เพิ่นเอิ้นเห็ดผึ่งแน่หน่อยพี่น้องแกงแสบคือกัน เห็นบ่พุ่น
อืม
พวกแขกเพิ่นพาตั้งคือแต่ก่อนก็บ่พากันกินดอกพี่น้องย่านเบื่อ
มันออก สมๆหน่อยนึงเห็ดตัวนี้
พอลองกินเบิ่งแล้วเห็นเขากินก็กินตามเขาก็เขาท่าพี่น้องแสบอยู่ มุมทางหลังนี่เป็นเห็ดผึ่งน้ำอ้อยพี่น้อง นี่คือเห็ดผึ่งน้ำอ้อยพี่น้อง มันอยากเถาแน่ ยังใส่ได้อยู่
ได้อยู่ แกงได้อยู่ โอ้
เห็นบ่
เห็น
ดอกยางใหญ่เลยตัวนี้ผึ่งเน้นหน่อย
งามเนาะ
งามเลยดอกนี่
ออกเปรี้ยวนิดนึง
แกงออกสมๆเนาะ
เออ
เอา
สมบ่แห้งดอก
ไปเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องตัวนี้เห็ดผึ่งขี้ควาย
เห็ดเพิงติ้วเขาเอิ้น
หรือว่าบางคนเอิ้นเห็ดผึ่งติ้วพี่น้องแกงแสบคือกันตัวนี้ นี่ หลังดอกใต้ดอก ยางงามพี่น้อง ใต้ดอกหนึ่ง
นี่
ดอกกำลังงามตัวนี้ดอกน้อยๆคล้ายกันกับตับเต่าพี่น้อง
ใช่เห็ดเพิงตีนเต่าเนาะ
คล้ายกับดอกตับเต่าดอกหน่อย แต่คนละสายพันธุ์เด้อพี่น้องขายกันซื่อๆย่างลงไปทั้งพ่นเห็ดไข่พี่คือมีเห็ดเผิงดำเห็ดเผิงเลือดมันเคยออก เห็ดหยัง
เห็ดนาหวาน
เห็ดนาหวาน
เออ
นี่พี่น้องเห็ดนาหวาน ตระกูลเดียวกับเห็ดลังแหล่นาแหล่ละพี่น้องคล้ายกัน
หนามัน
อย่างงามเลย มีถูกเห็ดอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่หลายก็มีได้เก็บเรื่อยๆ
ตัวนี้บาน
ต้นนั้นบานมัน
แข็งอยู่
แข็งอยู่เอา ส่องตายายเกตก่อนบานนี่ นั่นพี่น้อง อย่างงามเลยสารพัดเห็ด มีทุกเห็ดพี่น้องอย่างละเล็กละหน่อย ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องออกทุกเห็ดแต่ว่าออกบ่หลายพี่น้องมองละดอกสองดอกเก็บไปเรื่อยๆย่างไปเรื่อยก็ได้เก็บเรื่อยอยู่พี่น้อง รวมน้ำกันยาวๆไปพี่น้องกับคนส่องป่า บ่ผิดหวังดอกพี่น้องแต่ว่าอาจสิบ่มีหมู่ใหญ่เห็ดมื้อนี้ เห็ดเผิงหยัง
เห็ดเพิงเลือดเลย
โอ้ยยังงามตัวนั้น โอ้ยยังงามเลยพี่น้องเพิ่งเลือดพี่น้อง
ตะออเลย
ดอกกำลังพอแกง แกงแสบเด้อพี่น้องหวาน
ดอกหนึ่งทางผลห่างกัน
ไปพุ่นบ่
เออ เนาะ
พี่ดอกนึงพี่น้อง
ตัวนี้
พึ่งเลือดพึ่งเลือด
ตัวนี้บานแน่
เริ่มบานละ
เออ งามอยู่
โอ้ตาลายสีแห้งพี่น้อง สะออนสีสันพุ่น
<laughs>
ขาเห็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ขาเห็ดสารพัดเห็ด ก็พอได้อยู่พี่น้อง ดอกหนึงพี่น้อง
สองดอก
สองแน่โอ้
เออ นั่น
สองดอก
<laughs>
มันบังใบตองว่างั้นเห็นดอกเดียว
เออ มันเป็นหมู่ตัวละหาหกดอกเนาะ
คนเขามาก่อนมองเป็นแปลนเขาเอาไปเบิด มัน
ก็เหลือแต่หมองหกมัน
เรือหมองหก เอา หอยคือเก่าละพี่น้อง เก็บทีละเล็กรีบทีละหน่อย ไปมากก็ได้เต็มตาคือเก่า ทู ตัวยางมันหนีบ่หัน พูดเด้เจินเทินอยู่พุ่น ดอกกำลังงาม
คือว่าแล้วบ่ได้แนม ดอนเฮ็ดผงเดือด
โอ้ ดอกยางงามเลยพี่น้อง
นี่ละดอนมันอู้ตัวนี้หัวหลุด
แน่
ไผผู้เตนี่
คนเตะ
เอาตั้งไว้เออ
บอกเขามาก่อน
เตะหัวหลุดพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นยายเกดเด้ ไทแขก
เอาหาไปเรื่อยๆโฮมนี่มีอยู่ดอก มองละดอกสองดอก พออีกบ่
ทดสอบสายตาบ้างเห็นบ่
อ๋อผลเด้เห็นแล้ว ดอกบานเนาะ
เออ
นี่ดอกบานมันพี่น้อง บานแต่ว่าบ่ทันเถาดอก
บ่กำลังงาม พี่น้องเอ้ย ดอกบานเพิ่น
อ้าว งามงามงามบ่ทันเถา อ้าวห่มเพิ่งเลือดเบิดแล้วพี่น้อง ออกจากห่มนี่ก่อนพี่น้องมานี่ไปข้างหน้า ไปเบิ่งห่มเฮ็ดลังแหล่ถ้าเขาบ่เก็บก่อน เพิ่งเลือดบ่ เพิ่งเลือดบ่
ตัวนี้เฮ็ดทาน
ดอกตะอ้ออยู่พี่น้องผลไปตาหักแห้ง ดอกน้อยๆเขาไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง นี่กำลังตะอ้อเลย กำลังว่าสิไปห่มเฮ็ดลังแหล่เฮ็ดหนาแหล่
โอ้ย แจ่มเลย
ผู้สุดท้ายห่มนี่ แล้วยังมีอีกบ่
เดี๋ยวหาก่อน
หาเบิ่ง
เบิดละคือ
นี่เฮ็ดเพิงแดงแท้นี่ไปเบิ่งเบิ่ง ลงไปนำกันเบิ่งเฮ็ดเพิงแดงนี่มันเคยออก
เก็บเกลือมันหลาเด้เนาะ
มาบางหันเฮาก็ได้เก็บอยู่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยการหาเห็ดหาอันเขาป่าหาเห็ดก็ได้ย่างตามไม้ที่เคยเก็บล่ะพี่น้อง เบิ่งตามไม้ที่เคยเก็บบ่มีกับไปหนาเรื่อยๆ ไปไม้ใหม่ไปเรื่อยๆ ไปเดินทางไปเรื่อยพี่น้องกับคนส่องป่า เป็นไดลงเรือบ่เฮ็ดลังแหล่ มาเมื่อนั้นเขาเคลียร์มุนเบิดยังวะ หลังแหล่บ่มีกะ มาตำเห็ดเน้นหน่อยอยู่พี่น้องนี่สองดอกยางงามเลย มาไฟเก็บ มาแบบแพ็คคู่พี่น้อง หน้าแหล่บ่มีก็ยังหมานอยู่บ่พลาดบ่ผิดหวังดอกผมนี่ได้สองดอก อย่างงามอย่างงามพี่น้อง พี่น้อง เกือบเต็มตาเลยพี่น้องเก็บไปเรื่อยๆทีละดอกสองดอก เก็บเรื่อยกับบ่อยู่แล้วพี่น้องหมานคือเก่า แต่เป็นเห็ดสารพัดเห็ดพี่น้องขะเห็ด มีทุกเห็ดเก็บทีละดอกสองดอก กลับมาหอดรถแล้วพี่น้อง ยายเกดมาหอดรถแล้ว คือสิได้ล่าพี่ล่าน้องแล้วเราพี่น้องบ้านนี้ กลับบ้านก่อนเห็ดก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เนี่ยเป็นเห็ดร่วมเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดเผิงทั่วไปละพี่น้อง ยางงามอยู่พี่น้องออกบ่หลาย ได้เก็บหมองละดอกสองดอกแต่ว่าก็ได้เก็บเรื่อยๆพี่น้องขยันย่างก็ขยันได้อยู่ เต็มตาคือเก่าอยู่พี่น้องแต่เป็นสารพัดเห็ดอาจสิบ่เป็นโมใหญ่มื้อนี้ แต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้องถือว่าหมานอยู่ ชื่นชอบวิดีโออย่างไรซอยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง ยังพอกันคลิปต่อไปผลลัพธ์พี่น้องคลิปนี้สำนิทซะก่อน เดินทางมาหอดรถและกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ พอกันคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้สำนิทซะก่อน สวัสดีครับ